สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ xenia Jocasta นะคะ หรือเรียกว่าเซเนียก็ได้ค่ะ ครอบครัวของฉันมีทั้งหมดสามคน มีพ่อแม่แล้วก็ฉัน พ่อแม่ฉันสนับสนุนฉันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร และฉันก็รักพวกท่านมากๆเลยค่ะ อืม ที่ไหนรับสมัครเรียนบ้างนะอ๋อ นี่ไง เขาเปิดรับสมัครพอดีเลย อืม อย่างนี้นี่เอง โอเค งั้นก็ลงสมัครแล้วกัน อืมอืมโอเค เรียบร้อย งั้นก็ต้องไปแจ้งคุณแม่สินะ เพราะตอนนี้คุณพ่อไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวคุณแม่ก็คงบอกพ่อเองแหละ งั้นก็ไปบอกแม่ก่อนเลยละกัน
เรื่องสมัครเข้าเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เก่งมาก ต่อไปแม่ก็คงเหงาที่ไม่มีลูกอยู่ด้วยละสินะเนี่ย ฮ่า
คุณแม่ก็ยังมีคุณพ่อยังไงล่ะคะ <laughs> ก็จะได้อยู่กันสองคนยังไงล่ะ
พูดอะไรของเราน่ะ พ่อกับแม่ก็ต้องเหงาสิ ที่ลูกสุดที่รักไปห่างไกลบ้านนะ ฮ่าคงคิดถึงมากๆเลยแหละ
แต่แม่ก็ยังมีเจ้าบิสกิตอยู่ข้างๆนะ ลูกรักแม่เลยไม่ใช่หรอ
มันก็ มันไม่เหมือนกันนะ แล้วก็แม่ก็อยากให้ลูกอะส่งข้อความมาหาแม่บ่อยๆนะ เข้าใจไหม ก็คงคิดถึงลูกแหละ ทั้งแม่ทั้งบิสกิตทั้งคุณพ่อ เข้าใจไหม ส่งข้อความมาด้วยล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ หนูจะส่งข้อความมาบ่อยๆนะคะ หนูหวังว่าหนูจะมีเพื่อนเยอะค่ะ
ลูกแม่น่ารักอย่างนี้ ก็ต้องมีเพื่อนอยู่แล้วละจ้า ได้ความสวยน่ารักจากแม่ไปทั้งที ก็ต้องมีคนมาเป็นเพื่อนลูกอยู่แล้ว หรือไม่ลูกก็เข้าหาคนอื่นบ้างนะจ๊ะ เอาเอาไปเก็บของได้แล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันการ
ใช่ใช่ อีกไม่กี่วันก็เปิดเรียนแล้ว ต้องย้ายเข้าหอพักก่อน แน่นอนสิ เธอเป็นเพื่อนฉันนะ แล้วเจอกันค่ะ